อ่าเธอ
อะไร
เขาไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้ว
เฮ้ย
อืม
โอ้โห ไม่มีเสื้อผ้าใส่พูดมาได้ยังไง
ก็มันไม่มีอันนี้มันก็ใส่แล้วอันนี้ก็ใส่หมดแล้ว
ใส่แล้วมึงดูเสื้อผ้าไม่มีใส่ จนตู้พัง เหรอ
ก็มันใส่หมดแล้ว
ที่มีนี่ใส่ได้ไปถึงชาติหน้าเลยนะ
อ๋อมันก็
จะทำยังไงเนี่ย
ก็
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาเอาไปบริจาคเอง
ไม่ได้
เอาทำไม
ก็เขาใส่อยู
เขาจะไปบ่ริจาคเอง
ไม่ได้ก็เขาใส่อยู่
เอาใส่อยู่แล้วบอกไม่มีเสื้อผ้าจะใส่ ไม่มีอะไรจะใส่
ก็มันใส่ไปแล้ว ก็ถือว่าใส่แล้วไง
เหรอ
มันใส่ไปแล้วก็ถือว่าใส่แล้วแต่ก็ใส่อยู่ เข้าใจป่ะ
แต่ก็ไม่มีอะไรจะใส่
ใช่
แล้วนี่ล่ะ กองนี้ล่ะ
มัน